สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีกันกับชาวลัคนากันในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2565 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีกันกับลัคนากัน ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรกนะคะ ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป วันนี้เราจะใช้ไพ่ออราเคิลและไพ่ทาโร่ในการเปิดทำนายดวงให้นะคะ คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีกันแล้วก็ลัคนากันนะคะ หนึ่งดาบ reverse สามเหรียญ สี่ดาบ reverse 10ถ้วย reverse สามไม้ Magician reverse สามเหรียญ Ten of Wands เก้าถ้วย The Sun Two of Cups เรื่องความรักแจ่มใส ปัญหาใหญ่คือเรื่องงาน ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันมีเกณฑ์ตกงาน มีเกณฑ์ย้ายงาน มีเกณฑ์ถูกไล่ออก หรือต้องย้ายงานเพราะบริษัทปิดตัว จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการย้ายงานเนี่ยเข้ามา เงินหาได้แต่เหนื่อย เมื่อก่อนหาเงินง่าย แต่ เดือนตุลาเนี่ยถือว่าการเงินไม่แจ่มใสนะ เหมือนเอามือกำมีดอะ เหมือนเอามือกำมีดอะ มันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น มันก็ยังพอหาเงินได้อยู่ ความรักแจ่มใสอยู่ค่ะ คุณน่ะยังไม่พร้อมจะมีลูกนะ คุณน่ะยังไม่พร้อมจะมีลูก แต่ว่า คุณยังไม่พร้อมจะมีลูก แต่มันมีดวงที่จะได้ลูก คุณยังมีความสุขอยู่ คุณยังมีความสุขอยู่กับการเป็นโสด การงานเนี่ยเหมือนกับว่าตกลงมา สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะ คุณจะมีความสุขกับการอยู่เป็นโสด เพราะว่าคุณมีความสุขกับการอยู่เป็นโสด เพราะว่าคุณน่ะ มีงานอดิเรกที่ตัวเองชอบทำ คุณน่ะลุ่มหลงในงานอดิเรกบางอย่างที่ตัวเองอ่ะชอบทำ ในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณน่ะจะไปหาพวกไอ้เนี่ย ร่างทรงพ่อมดหมอผี จะได้ไปเจอพวกร่างทรง พวกพ่อมดหมอผี หมอดู คุณกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง จะมีการวางแผนอะไรบางอย่าง สุขภาพร่างกายของคุณน่ะ โรคชรา โรคชรา โรคแก่ โรคเสื่อม สุขภาพร่างกายทรุดโทรม ให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับ ปัญหาเกี่ยวกับ คดีความถูกทวงหนี้นอกระบบนะ จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการถูกทวงหนี้ เรามาดูดวงความรักคนโสดนะ หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นสองรอบนะ เหมือนแบบเก็บกดต้องอดทนอะไรสักอย่าง ตัณหาราคะความเร่าร้อน ป่วย อุบัติเหตุ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุภัยธรรมชาติ ฝนตกฟ้าผ่า ต้องระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ จะเป็นโรคไม่หนักอ่ะจะเป็นโรคแบบ พวกติดเชื้ออาจจะเป็นหวัดเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน ให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีคนมาชอบคุณสองคน จะมีคนน่ะมาจีบคุณ คนคนนี้ เป็นคนที่บ้างาน เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ เป็นได้ทั้งราศีธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟ เป็นราศีธาตุลมได้ราศีธาตุลมตุล กุมเมถุน ราศี เป็นราศีธาตุไฟก็ได้นะได้เหมือนกัน เหมือนคุณน่ะ อาจจะต้องแบบ คล้ายๆกับว่า มันจะมีคู่แข่งทางด้านความรักเข้ามานะ จะมีคู่แข่งทางด้านความรักโผล่เข้ามา เหมือนกับว่าคนคนนั้นน่ะก็มีคนมาชอบไม่ใช่แค่คุณคนเดียวไม่ใช่แค่คุณคนเดียวมันมีคนอื่นด้วยก็คือคุณจะมีคู่แข่งทางความรัก เดท จะป่วย โรคซึมเศร้า เพื่อน คนขับแท็กซี่สมัยก่อน สมัยศตวรรษที่18ได้ของขวัญได้เงิน อัยการทนายความ ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันท่านจะมีปัญหาในเรื่องคดีความ ท่านจะมีปัญหาในเรื่องคดีความจะได้รับเงินทองและของขวัญ จะมีปัญหาในเรื่องคดีความจะได้รับเงินทองและของขวัญเป็นช่วงที่ท่านจะเดินทางบ่อย มีการเดินทางบ่อยๆ อาจจะได้ไปทะเลกับคนรักก็ได้นะ บางครั้งท่านก็ดูเศร้าๆเหงาๆในบางครั้งท่านก็ดูเศร้าๆเหงาๆ จะได้เจอเพื่อนจะได้เจอเพื่อนสมัยเด็ก ยมทูตนะคะก็จะเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ว่ามันจะมีเข้ามา มันจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา Spontaneity you move beyond the constant of the mind and freely and lovely embrace new situation. ให้คุณทำตัวตามธรรมชาติของคุณ ให้คุณทำตัวตามธรรมชาติของคุณ เหมือนคุณน่ะ ให้คุณน่ะทำตัวตามธรรมชาติของคุณ จิตใจของคุณน่ะ ต้องการจะทำอะไรอ่ะ คุณทำได้ เพราะว่ามันน่ะ เป็นเสรีของคุณ คุณมีเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้ ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ให้ทำอะไรก็ได้ตาม mind ก็คือจิตใจ ใจคุณน่ะ อยากจะทำอะไรคุณทำไปเลย คือคุณน่ะ อยากจะขายข้าวมันไก่ เพื่อนอยากให้ขายสเต็ก แต่คุณน่ะชอบกินข้าวมันไก่ คุณก็ขายข้าวมันไก่ เพราะเพื่อนไม่ใช่เจ้าของร้าน คุณน่ะเป็นเจ้าของร้าน คุณอยากขายข้าวมันไก่ คุณก็ขายข้าวมันไก่ Ownership ความเป็นเจ้าของ คุณต้องเรียนรู้บทเรียนชีวิต มีสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องเรียนรู้ ทั้งสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบ คุณต้องเรียนรู้การเป็นเจ้าของ คุณต้องเรียนรู้ จะมีบทเรียนชีวิตเข้ามา คุณต้องเรียนรู้ เพื่อที่ว่าคุณน่ะ จะได้เข้าใจไงว่าความเป็นเจ้าของอ่ะคืออะไร แล้วก็ได้ไพ่จอยนะคะ จอย คุณจะมีความสุขมากขึ้นในเดือนตุลาคม You delight in the love of life and bring a spirit of fun to all that you do คุณน่ะทำได้ คุณอาจจะเปล่งประกายสว่างสดใสเมื่อคุณมีความรักเข้ามาในชีวิต เมื่อมีความรักเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณน่ะจะ delight เปล่งประกาย จิตวิญญาณของคุณเนี่ยจะนำทางให้คุณเนี่ยมีความสุขและคุณทำได้ หมายความว่าเมื่อคุณมีความรักเนี่ย คุณนะ เมื่อคุณมีความรักเข้ามาเนี่ย ความสนุกสนานก็จะตามเข้ามา คุณจะเปล่งประกาย และคุณจะแบบมีออร่า มีแสงสว่างในตัว Cause Effect ไพ่ใบนี้นะ เขาบอกว่า foundation of your result your creed in your thought คุณคิดยังไง คุณก็เป็นแบบนั้น มันมีเหตุและผล คุณทำยังไง คุณก็เป็นอย่างนั้น คุณไม่ตั้งใจเรียน คุณไม่ตั้งใจเรียน ปลายภาคมา สอบตกแน่นอน ยกเว้นเป็นอัจฉริยะ ไพ่มันจะบอกว่าถ้าคุณขยัน คุณก็รวยได้ ถ้าคุณไม่สนใจเพศตรงข้าม ไม่สนใจภรรยา คุณทำแต่งาน ถ้าคุณทำแต่งาน คุณไม่สนใจภรรยา เอฟเฟกต์มันมาแน่ ถ้าภรรยาของคุณทนไม่ไหว เขาก็อาจจะไปมีชู้ หรือไม่ก็ขอเลิก นะคะ เรามาดูขยายนะคะ New Home New Home ค่ะ Moving is a step in the right direction for you ย้ายบ้านย้ายงานบอกแล้วเนี่ย New Home มีเกณฑ์ New Home คุณน่ะมีดวงย้ายที่อยู่ มีดวงย้ายงาน ย้ายที่อยู่แล้วก็ย้ายงาน Business Venture มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากธุรกิจที่ตัวเองทำ ไพ่ใบนี้หมายความว่า new business idea of career opportunity คุณน่ะจะได้รับผลประโยชน์จากงานที่คุณทำอยู่ ธุรกิจที่คุณทำจะได้กำไร ธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยจะประสบความสำเร็จ ค้าขายได้กำไรงาม Your desire is within reach ทุกสิ่งอ่ะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะ เป็นพายผีเสื้อกำลังเป่าขลุ่ยอ่ะ Working in your favor everything as everything is working in your favor have fail คุณต้องทำในสิ่งที่ตัวเองรัก คุณถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะจะให้พลังพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมอบพลังให้คุณนะ คุณน่ะจะมีพลังในตัวเองที่จะสามารถทำให้ ทุกชีวิตของตัวเองเจริญก้าวหน้า Healing Healer Healer สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย Healing Energy surround you and this institution พลังอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบพลังให้คุณ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ คุณควรทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว คุณควรทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว เทพประจำบารมี หรือเทวทูต ที่ถ้าคุณเป็นคริสต์ คุณควรทำบุญให้เทวทูตที่คอยปกปักดูแลคุณ เพื่อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสามารถทำให้คุณเนี่ยร่ำรวยได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ